สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเป็นตอนรับผิด เป็นตอนที่ชื่อว่าวิเคราะห์ผิด ทำนายผิด ต้องขอโทษและขอรับผิดชอบ ลงตัวพอดีตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คลิปก่อนที่ได้วิเคราะห์ผิด นั้น ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย ในฐานะที่เป็นช่องรู้อนาคตรู้วันตาย แต่กลับมาวิเคราะห์ผิดเสียเอง ก็คงไม่มีอะไรจะแก้ตัวนะครับ จริงๆแล้ว ดวงดาวนั้นมันบงการวิถีชีวิตของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว แต่การวิเคราะห์นั้นมันต้องมีความละเอียด แล้วก็ต้องสุขุมรอบคอบ แล้วก็อย่าร้อนรนเร่งด่วนที่จะสรุปนะครับ ที่ผมวิเคราะห์ผิดและทำนายผิดออกไปนั้นก็เป็นการวิเคราะห์ที่ร้อนรนเร่งด่วน เพราะว่ามันจวนตัวเหลือเกิน ก็ต้องขอรับผิดชอบ ยังไงก็ต้องขอรับผิดชอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องขอรับผิดชอบนั้น ผมก็คงจะมีอะไรบางอย่างสำหรับช่องนี้ด้วย เดี๋ยวอีกสักพักจะบอกนะครับ เพราะว่าการที่ผมวิเคราะห์ผิดนั้น ดวงดาวนั้นมันมีตำแหน่งที่บงการชีวิตมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว แต่การวิเคราะห์ผิดก็เป็นตัวของคนวิเคราะห์เองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับดวงดาว ท่านอย่าเหมาว่า เอ๊ะ แล้วมันจะถูกต้องไหม อันนี้มันที่อยู่ของการวิเคราะห์ มันก็เหมือนกับสูตรสมการอะไรต่างๆนะครับ สูตรบวกลบคูณหารหรือสมการอะไรต่างๆที่มันเป็นสูตรออกมานั้น สูตรนั้นมันตายตัวชัดเจนอยู่แล้วนะครับ สิบบวกสิบก็เป็นยี่สิบ สองคูณสี่ก็เป็นแปด อันนี้สูตรเขาชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ทำสูตร ไอ้คนที่วิเคราะห์สูตรนี้ ถ้ามันตัวเลขยากก็วิเคราะห์ผิด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในคลิปก่อนนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆคนด้วย แล้วก็เพจนี้ช่องนี้ผมก็คงจะขอรับผิดชอบหยุดชั่วคราวนะครับ หยุดชั่วคราว เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมเองด้วย เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพค่อนข้างบ่อยเยอะ แล้วงานก็ไม่มีวันหยุดด้วยขณะเดียวกันนะครับ ปัญหาเงินทองก็ ก็เดือดร้อนทับถมเข้ามา แล้วสิ่งที่วิเคราะห์ผิดไปก็เป็นส่วนหนึ่งของดวงดวงดาวที่เป็นดวงของผมเองอะพูดง่ายๆนะครับ ก็ทำให้ทุกอย่างนั้นมันก็สามารถที่จะพลิกได้เหมือนกับชีวิตคนในสังคมทุกๆคนที่ถึงเวลาวิกฤตนั่นเอง แต่ว่าท่านที่ติดตามช่องนะครับ สามารถที่จะไปเรียนรู้คลิปตอนที่ สิบเจ็ดถึงสิบสี่ เรียนรู้ให้ละเอียด แล้วก็คลิปต่างๆที่ผมทำไว้เป็นตัวอย่าง เพื่อเรียนรู้นั้นก็ค่อนข้างเยอะ สองร้อย กว่าคลิปนะครับ นั่นคือเป็นตัวอย่างอ้างอิงที่ถูกต้องท่านก็ถ้าอยากจะเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องท่านต้องอ่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่ากังวลนะครับ เพราะว่าสูตรของการวิเคราะห์นี้มันถูกต้องแน่นอนเพียงแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งและละเอียดครบรอบคอบนั่นเองนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมจะได้หยุดพักชั่วคราว แต่ถ้าหากว่าคนที่ยังเชื่อมั่นในช่องอยู่ก็เรียนรู้ไปนะครับ ถ้าอยากจะมีปัญหาอยากจะถามไทยก็อยากจะถามเกี่ยวกับดวงดาว เกี่ยวกับวิถีชีวิต เกี่ยวกับอะไร ผมก็จะให้ท่านเข้ามาถามใน ไลน์ ได้นะครับ ผมจะเขียน ไลน์ ไว้ตรงนี้ อ่ะ ไลน์ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็เอ่อผมก็ไม่ค่อยถนัดไลน์เท่าไหร่ อันนี้คือน่าจะน่าจะใช่ที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ T T M R นะครับ อ่า T T M R หนึ่งเก้าหกศูนย์ อันนี้ก็คือ ไลน์ที่ผมจะให้ไว้สำหรับผู้ติดตามที่ยังเชื่อมั่นและอยากจะ ถามไถ่เรื่องเกี่ยวกับดวงดาวเกี่ยวกับที่ชีวิตนะครับ ก็ให้ไลน์เข้ามาตรง ที ที เอ็ม อาร์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ได้ แล้วก็ ก็คงจะถูกต้องนะครับไลน์ผมให้ผมก็กังวลนิดหน่อย เพราะว่า ให้เด็กมันทำให้แล้วก็เด็กก็จดไว้อย่างนี้ ท่านสามารถเข้ามาในไลน์พูดคุยได้นะครับแต่ว่าผมบอกตรงๆก่อนว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาคุย ไลน์มากเท่าไหร่ก็ท่านเข้ามาเป็นเพื่อนไว้ก่อนและถ้าท่านมีปัญหาท่านก็ เป็นหา อยากจะทราบ อยากจะรู้อยากอะไรที่แก้ไม่ตกก็ ก็ถามเข้ามาในไลน์ผมก็จะหาเวลา ตอบอย่างเร่งด่วนนะครับโดยปกติแล้วผมก็ มักจะว่างช่วงกลางคืน ช่วงสามทุ่ม นะครับจนถึงเที่ยงคืนประมาณนี้ ก็ ก็เป็นวันเสาร์กับอาทิตย์ก็จะดี เพราะว่า ทุกวันนี้ก็มี มี ลูกศิษย์หลายคนที่โทรเข้ามา แล้วก็ โทรเข้ามาเป็น เป็นอะไรครับมาเรียนรู้ก็มีก็ เป็นปีๆนะครับก็อาจจะ ท่านก็อาจจะสามารถที่จะถามในไลน์ถ้าหากว่าผม มีเวลาผมก็อาจจะคุยทางในไลน์เพื่อความสะดวกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่องรู้อนาคตรู้วันตายนี้ผมก็ขอรับผิดชอบนะครับไม่ได้ปิดช่องนะครับ หยุดชั่วคราว เอาละตรงนี้ อะไรนี่ก็คือ ชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว อ่ะ ไม่ใช่เด้ต้องหยุดชั่วคราว <laughs> ก็ หยุด ชั่วคราว ต้องดูกระแสของช่องด้วยนะครับถ้ากระแสช่องยังมีผู้ติดตามที่มีความเชื่อมั่น ในสิ่งที่วิเคราะห์ผิดไปนั้นก็เป็นความผิดพลาด ถ้าหากบางคนไปเรียนรู้แล้วเห็นว่าการวิเคราะห์เราก็สามารถวิเคราะห์ผิดได้ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับก็ ยังมีความเชื่อมั่นในช่องรู้อนาคตรู้วันตายอยู่ก็ ก็กดติดตามเข้ามาถ้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นพอสมควรผมก็จะกลับมาแล้วก็ จะ มาต่อยอด ก็ต้องช่วงที่หยุดชั่วคราวผมก็มีเวลาก็อาจจะต้องศึกษาให้มันลึกซึ้งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า ผมมีช่วงจังหวะที่ผ่านพ้นวิกฤตไป นะครับ วิกฤตที่ผมบอกก็คือสุขภาพ เวลาแล้วก็ สุขภาพเวลาแล้วก็อะไรอีกนะครับ เวลาก็ไม่ค่อยมีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้ววิกฤตทางการเงินมันผ่านพ้นไป ผมก็อาจจะเปิดช่องที่ ตรวจดวงชะตา ประจำเดือนนะครับ ตรวจดวงชะตาประจำเดือนในช่องใหม่ ซึ่ง ผู้ติดตามทุกคนถ้าเข้ามาดูตรงนี้ก็ ก็ บันทึกไว้ก็ได้นะครับ ผมน่าจะใช้ช่อง ตรวจ ดวงชะตาประจำเดือนนะครับ แล้วก็ มีคำว่า สุดโคตร โคตรอ่าประมาณนี้ดีกว่านะครับ <laughs> เพื่อท่านจะได้ รู้ว่าผมจะได้ออกช่องนั้น แล้วก็จะทำนายประจำเดือนให้ ทุกคนนะครับ ไม่ใช่เป็นคำถามนะครับ ประจำเดือน การทำนายประจำเดือนของผมก็หมายความว่า ทำนายตาม ราศี ลัคนาที่อยู่นั่นเองตามเวลาเกิดนะครับ แล้วก็ตามเวลาเกิดแล้วก็จะ ทำนาย ดวงดาวที่เคลื่อนไหวภายในหนึ่งเดือนมีดาวอะไรบ้าง และภายในหนึ่งเดือนนั้น เราอายุเท่าไหร่ดาวอะไรเสวยดาวอะไรแทรกแต่ละราศีนั้นผมก็จะทำนาย ต่อยอด อันนี้ก็คือ บอกไว้ก่อนว่าถ้าช่วงผ่านพ้นวิกฤตนะครับ ก็อาจจะเป็นการตรวจดวงชะตาประจำเดือน โคตรๆอะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ผมก็อาจจะเข้ามา เข้ามาบอกกล่าวในช่องรู้อนาคตรู้วันตายต่อไปนะครับสำหรับ การวิเคราะห์ผิดที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยจริงๆและขอรับผิดชอบนะครับ ขอหยุด ชั่วคราว ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ เพราะคนเรามีความ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ดังนั้น ก็ ก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแรกๆแล้วว่า คนที่รู้อนาคตรู้วันตาย นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นในอนาคตและ โลกมันก็จะพลิก นั่นคือ ไม่ใช่ว่าภายในไม่กี่ปีนะครับ มันคงจะต้องใช้เวลานานมาก และก็สิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้มันก็จะเป็นหลักฐานอ้างอ้างอิงให้คนได้ศึกษาเรียนรู้ ถึงแม้ว่าการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดนั้นมันเป็นส่วนเล็กน้อย ก็ไม่น่านำมาเป็นข้อบกพร่องทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมวิเคราะห์ผิดพลาดทำนายผิดก็ต้องขอรับผิดชอบ นะครับ พอดีเลยลงลงลงตัวตอนที่หยุดชั่วคราวก็คือ สองเก้าศูนย์ นะครับ สองเก้าศูนย์ เอาละครับ ผมก็ขอให้ ผู้ติดตามทุกคนที่มีความเชื่อมั่นช่องรู้อนาคตรู้วันตายก็มีความสุขและก็ ถ้า อยากจะต่อยอดเรียนรู้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ